การที่เราทำงานค่ะทำออนไลน์ออฟไลน์ก็ทำแบบง่ายๆค่ะกับแม่มดออนไลน์ครูกระแตบอกได้เลยว่าใครที่อยากจะมีรายได้มีอาชีพมีธุรกิจ ไปที่ไหนก็ทำไม่ว่าจะมีมือถือหรือว่ามีหน้าร้านก็สามารถเปิดสาขาเปิดธุรกิจของตัวเองได้ค่ะทำไม่เป็นครูกระแตสอนให้นะคะนี่คือเทศกาลถือศีลกินเจเป็นช่วงที่ คนทานอาหารเจแล้วก็หาเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์เจมากมายนะคะนี่คืออีกหนึ่งธุรกิจที่ทุกคนสามารถฝากอนาคตไว้ได้แล้วก็สามารถเป็นมรดกได้ค่ะทำออนไลน์ผ่านมือถือ ในบริษัทแม่มดออนไลน์เรามีผลิตภัณฑ์มากกว่า 40 รายการนะคะนี่เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเครื่องดื่มเจ แล้วยังมีเครื่องดื่ม มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความสวยความงามมาให้ด้วยนะนี่ครูกระแตมาทำกิจกรรมเทศกาลถือศีลกินเจนะคะก็มีบูธแบบนี้นะคะ มีบูธแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนี่เลยค่ะเราก็มีกิจกรรมแบบนี้ค่ะมีสถานที่ให้นะคะติดต่อสถานที่เราไปดูทำเลดูสถานที่แล้วก็ผู้คนหลั่งไหลเข้ามานะคะทานอาหารเจแล้วก็มาทำบุญครูกระแตอยู่ที่ สมาคมสว่างมงคลธรรมสถานนะคะอยู่ที่ ปทุมธานีเส้นรังสิตนครนายกแบบนี้
ทางศาลเจ้าของเจแห่งนี้นะฮะ
ที่ไหนมีคน ที่นั่นมีธุรกิจ
ขอบคุณที่ท่านมาไว้วางใจมารับประทานอาหารเที่ยงกันที่นี่นะฮะ
ที่ไหนมีคนที่นั่นมีอาชีพที่ไหนมีคนสามารถ
เราจะร่วมรับประทานมงคลอย่างนี้ตลอดจนครบเทศกาลเจเลยนะครับ
สร้างรายได้สร้างอนาคตให้กับตัวเองนะคะใครที่สนใจก็ทักมาได้ค่ะ มากันได้เลยนะคะสนใจทักมาได้เลยค่ะเราทำป้ายแบบนี้นะคะ ให้เห็นแนวทางการทำงานเลยค่ะทำงานออนไลน์ก็ทำแบบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ใครที่ มีงานประจำอยู่แล้วก็สามารถทำออนไลน์แต่ใครมีหน้าร้านก็สามารถส่งต่อ แบบนี้ง่ายๆนะคะ อุปกรณ์ของเรามี ไม่เยอะเลยค่ะมีแค่นี้ละค่ะง่ายๆเลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ